อยากเข้าม.1 ม.4 โรงเรียนบุญโญปถัมภ์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ เปิดรับสมัครช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ เปิดรับสมัครช่วงปลายเดือนมีนาคม
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ มีการสอบช่วงต้นเดือนมีนาคม ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ มีการสอบช่วงปลายเดือนมีนาคม
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนพิเศษ ประกาศผลสอบช่วงกลางเดือนมีนาคม ระดับชั้นม.1 และม.4 ห้องเรียนปกติ ประกาศผลสอบช่วงต้นเดือนเมษายน
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม.1 หลักๆจะสอบวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม.4 หลักๆจะสอบวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมม.ต้น ห้องเรียนปกติค่าเทอมประมาณ 2,100 บาท ห้องเรียนพิเศษ สสวท สอวน ค่าเทอมประมาณ 7,100 บาท ห้องเรียนพิเศษ MEP ค่าเทอมประมาณ 19,600 บาท ห้องเรียนพิเศษ Gifted Math ค่าเทอมประมาณ 4,100 บาท ค่าเทอมม.ปลาย ห้องเรียนปกติ ค่าเทอมประมาณ 2,100 บาท ห้องเรียนพิเศษ STME ค่าเทอมประมาณ 3,100 บาท ห้องเรียนพิเศษ SMTE ค่าเทอมประมาณ 7,100 บาท ห้องเรียนพิเศษ Gifted Math ค่าเทอมประมาณ 5,100 บาท สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนบุญโญปถัมภ์ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม.1 และม.4 เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว @จุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ